Vivatactic วันนี้จะรีวิวแท็กติกศึกชิงแชมป์สโมสรโลก รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเชลซีพบกับพัลไมรัส line up ของเชลซีนะครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้เซนเตอร์แบ็กสามตัวครับเป็นเทียโกซิลวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ และอันเดรส คริสเตนเซน คู่เซนเตอร์มิดฟิลด์ครับเป็นมาเตโอ โควาซิชคู่กับเอ็นโกโล กองเต้ วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นคอลัมฮัสซันโอดอย วิงแบ็กฝั่งขวาเซซ่าอาร์สปิลิเกตา หน้าต่ำฝั่งซ้ายครับไคฮาแวตส่วนหน้าต่ำฝั่งขวาเป็นเมสันเมาส์และมีโรเมลูลูกากูเป็นกองหน้าตัวเป้า การเล่นของเชลซีเมื่อครองบอลจะยืนกันเป็น สาม สอง ห้า โดยจะดันวิงแบ็กทั้งสองข้างขึ้นสูงติดริมเส้น ส่วนทางด้านพาเมลัส line up ก่อนเกมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่เมื่อเล่นจริงแล้วค่อนข้างแตกต่างจาก line up เยอะเลยทีเดียวครับ เรามาดูการเล่นของพาเมลัสเมื่อตั้งรับกันก่อนนะครับ โรนี่ที่จากเป็นกองหน้าตัวเป้าจะถอยมาเล่นแบ็คขวาเพื่อประกบโอดอย ส่วนฝั่งซ้ายสกาป้าจะเล่นเป็นแบ็คซ้ายและตามประกบอัสปริเกตา ดูดูครับโยกไปยืนกองหน้าฝั่งซ้าย ส่วนลาฟาเอลเวกายืนกองหน้าฝั่งขวา แบ็คทั้งสองข้างจะหุบเข้าในเพื่อประกบหน้าต่ำทั้งสองฝั่งของเชลซี ส่วนคู่กองกลางลาฟาเอลประกบกองเต้ ดานิโลประกบโควาซิช และเซนเตอร์แบ็กสองตัวจะประกบลูกากู โดยจะปล่อยให้เทียโกซิลวาเล่นกับบอลโดยไม่มีตัวประกบ ระบบการยืนตั้งรับจะเป็นลักษณะ หก สอง สอง ส่วนวิธีการเล่นตั้งรับจะใช้วิธี man mark โดยทุกคนจะตามติดตัวประกบของตัวเองตลอด สองตัวบนจะวิ่งเข้าใส่เซนเตอร์แบ็กตัวข้างของเชลซี ดูดูจะ press คริสเตนเซน ส่วนเวก้าจะ press ลูดิเกอร์ ในแดนกลางครับ คู่กลางก็จะประกบติดตัวเพื่อไม่ให้มิดฟิลด์ของเชลซีพาบอลขึ้นมาได้ ส่วนหน้าต่ำของเชลซีทั้งสองคนก็จะโดนตามประกบตลอดเพื่อไม่ให้พลิกบอล แม้จะ drop ลงมาเอาบอลก็ตาม และเมื่อออกบอลมาที่วิงแบ็กโดยเฉพาะฝั่งซ้ายที่มีความสามารถเฉพาะตัวอย่างคอลัมฮัสซันโอดอย ก็จะโดนเข้ารุมเพื่อแย่งบอลทันที ส่วนทางด้านกองหน้าตัวเป้าอย่างลูกากู เมื่อบอลมาถึงจะโดนเข้ารุม สองถึงสาม คนตลอด การเล่นของเชลซีนั้นพยายามใช้วิธีเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งให้บ่อยที่สุด เพื่อให้หลุดตัวประกบ อย่างจังหวะนี้ครับไคฮาแวร์ตสลัดตัวประกบหลุดและอยู่ในพื้นที่ว่าง จากนั้นรับบอลและสามารถพลิกบอลเพื่อขึ้นไปทำเกมรุกได้ อีกจังหวะหนึ่งครับไคฮาแวร์ต drop ลงมารับบอลและเคลื่อนที่สลับฝั่งกับพูลิซิช จากนั้นเกิดพื้นที่ว่างในพื้นที่ half space แต่น่าเสียดายที่เพื่อนร่วมทีมอาจจะถูกบดบังวิสัยทัศน์ครับ จึงไม่ได้เข้าโจมตีในจังหวะนี้ ดูอีกจังหวะหนึ่งครับ โควาซิชฉีกออกมารับบอลในพื้นที่ด้านข้าง และเลี้ยงลุยขึ้นไป จากนั้นจ่ายต่อให้โอดอย โอดอยไปสุดเส้น และเปิดด้วยเท้าซ้าย เข้าหัวพี่ตู้โรเมลูลูกากู โขกเป็นประตูขึ้นนำให้เชลซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนการเล่นสวนกลับของพาเมลัสจะใช้พื้นที่ด้านข้างที่เปิดจากการที่วิงแบ็กของเชลซีเติมสูง แต่กองหลังของเชลซีก็รับมือได้ดีครับ จังหวะนี้เวก้าจ่ายติดรูดิเกอร์ และจังหวะต่อเนื่องบอลมาเข้าทางราฟาเอล ราฟาเอลจะผ่านบอลให้โรนี่ แต่ก็ติดคริสเตนเซน ทีนี้เรามาดูการเล่นของพาเมลัสเมื่อครองบอลกันครับ เมื่อพาเมลัสครองบอลจะดันโรนี่และสกาป้าขึ้นสูงเพื่อเล่นเป็นปีก โดยจะยืนกันเป็น สี่ สอง สี่ ส่วนวิธีการเข้าทำจะเน้นบอล direct จากฟูลแบ็กขึ้นไปที่ปีก จากนั้นปีกจะโยนหรือตบคัตแบ็กเข้ามาในกรอบเขตโทษ แต่เกมนี้ทางด้านพาเมลัสได้เล่นกับบอลค่อนข้างน้อย โดยครองบอลทั้งเกมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เชลซีครองบอลสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากเชลซีได้ประตูขึ้นนำเพียงไม่นานก็ถูกตีเสมอ เริ่มจากจังหวะที่โรชาทุ่มไกลเข้ามาในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ และตัดสินว่าเทโกซิวาแฮนด์บอล เป็นราฟาเอลเวก้าครับทำหน้าที่สังหาร ให้พาเมลัสตีเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นเกมยืดเยื้อจนจบ เก้าสิบ นาที พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ โทมัส ทูเคิลได้แก้เกม โดยส่งมาลองซาและฮาคิมซีเยกลงมา และได้ปรับแท็กติกการยืนเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยใช้ไคฮาแวตเล่นเป็น false nine ฮาแวตจะออกจากพื้นที่เพื่อมาเชื่อมบอลและเปิดพื้นที่ ส่วนการเข้าทำนั้น ทางฝั่งขวาจะเป็นการครอสบอลจากฮาคิมซีเยก ส่วนทางฝั่งซ้ายจะใช้ความสดและความเร็วของติโมแวร์เนอร์ กระชากไปสุดเส้น และตบเข้ามาในกรอบเขตโทษ ก่อนหมดเวลาเพียงไม่กี่นาทีครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ เป็นจังหวะต่อเนื่องจากลูกเตะมุม อัสปิลิเกต้ายิงไปติดกองหลังของพาเมลัส ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ และตัดสินว่าเป็นแฮนด์บอล และมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้น คืออัสปิลิเกต้าถือลูกบอลไว้ และทำท่าเหมือนจะเป็นคนยิงจุดโทษ โดยเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เขาทราบดีว่าผู้เล่นของพาเมลัสเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ เขาจึงได้ถือบอลไว้เหมือนจะเป็นคนยิง เพื่อให้ผู้เล่นพาเมลัสเข้ามาก่อกวนสมาธิ เมื่อก่อกวนเสร็จก็ยื่นบอลให้กับไคฮาแวร์ต ฮาแวร์ตสังหารลูกนี้ไม่พลาดครับ เชลซีขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง หมดเวลาเชลซีคว้าแชมป์สโมสรโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมได้สำเร็จ และทั้งหมดนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแท็กติกในเกมนี้ ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ